โอ้ยดูพี่หมีเขาหาหมัดให้น้อง หาหมัดให้น้องมิ่งขวัญ พี่หมีลูก อย่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแล้ว พี่หมีเขาหาหมัดให้น้องหาลูกหามีไหมลูกมีไหมมีครับ มีไหมครับ เอ้ยมิ่งขวัญมันเป็นวัวนะลูกนะมันไม่ใช่หมานะครับ มีหาดีๆน้องตื่นแล้วน่ะหาดีๆ มีไหมมีหมัดไหม ระวังแม่มันมานะ ปันสุกมาน่ะปันสุกจะมานอนข้างน้อง ปันสุกนอนก็ได้ลูกนอนก็ได้อ่ะนอนก็ได้ มีจะมาเบียดแม่สิลูก ปันสุกเขามานอนแม่รู้ว่าเขามานอนเฉยๆปันสุกมันเหยียบหัวแม่นี่ ดูมัน หาหมัดให้น้องดีๆพี่หมี หาหมัดให้น้องดีเดี๋ยวแม่มันมาน่ะแม่มันมาต้องวิ่งนะนั่นน่ะ แม่มันใกล้เข้ามาแล้วมุ่งหน้ามาแล้ว แม่มุ่งหน้ามาแล้วลูก รีบๆหารีบๆหา มีไหมเจอสักตัวไหมล่ะ แม่ว่ามันไม่มีมั้งหมัดอะ วัวไม่มีหมัดมั้งลูกมันมีแต่เห็บ <laughs> เบาๆลูกเดี๋ยวน้องลุกมีครับเบาๆลูกเบาๆอย่าทำน้องแรงเดี๋ยวน้องวิ่ง หมี อย่าเยอะมันไม่มีหมัดหรอก น้องนอนพักผ่อนอยู่เนี่ย ครับมิ่งขวัญครับ พี่หมีจะทำแรงบอกพี่หมีดิพี่หมีจะทำแรง พี่หมีลูกมันไม่มีหรอกครับ มันก็ขนมันที่ไหนมันจะเอาหมัดที่ไหนมา จัดการที่ตัวแกให้เรียบร้อยกันไอ้หมี ดูขาดิเนี่ย พอแล้วนะไม่ต้องทำน้องแล้วไม่ต้องหาเลยแน่ใครอยู่ข้างหลังแม่เนี่ยหืใครอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ยพวกนี้มันจะเหยียบหัวแม่ไหมเนี่ย ไปไหนกันเนี่ย ดูน้องสิ ไปไหนกันของขวัญจะไปไหนกัน ช่วงเวลานี้มัน10 โมงกว่าแดดเด็กๆเขาก็จะเข้าพักกันละไม่ค่อยหากินหญ้าละ หมีก็มานั่งเฝ้าน้อง ตัวนี้หมีเอาอะครับตัวนี้หมีเอฟอะครับลูกมันเล็กเดียวครับไอ้พวกนั้นตัวมันใหญ่ไอ้สู้ไม่ไหวตัวมันโตกว่ามันจะมานอนกับน้องแล้วเนี่ยปันสุกนอนยัง จะนอนแล้วยังเนี่ย จะนอนยังนอนยังคะ นอนข้างๆน้องเลยเร็ว นอนไหม นอนลงนอนลงข้างๆน้องเลยนอนเพื่อนน้องหน่อย นอนลงนอนลงข้างๆมิ่งขวัญน่ะมิ่งขวัญจะมีเพื่อนนอน นอนไหม แม่เก็บขวดอ่ะนอนแล้วนอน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 ได้นอนได้ เชิญ นอนเร็วๆนอนลง นอนตรงไหนดีอ่ะ แหมปันจุกไป เหลือมิ่งขวัญอยู่คนเดียว อ๋อนู่นออมทองไปนอนอยู่ใต้ต้นมะขามนู่นแล้วออมทองอ่ะ ออมทองนอนใต้ต้นมะขามมีเย็นๆนะลูกนะเดี๋ยวน้องตื่นน้องนอนอยู่นะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะต้องออกไปข้างนอกกันแหละ ปันสุขจะนอนตรงไหนกันแน่เนี่ยลูก จะนอนข้างหมาหรือจะนอนข้างวัว โอ้ นอนข้างหมา นอนข้างหมา ปันสุขนั่นมันหมานะลูก นั่นน่ะข้างหลังปันสุขกับหมาทั้งนั้นเลยนะลูก หนูเข้าใจผิดอะไรปะเนี่ย นั่นมันไม่ใช่วัวนะลูกนะ มันหมา หมาล้วนๆเลย นี่ด้วย นี่ หมีก็หาหมัดให้น้องอย่างต่อเนื่อง แม่เขากินหญ้าอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวแม่เขาวิ่งมา พี่หมีก็วิ่งหนี อ่ะ หมีหาหมัดให้น้องไปนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ของขวัญกับออมทองก็มานอนใต้ต้นมะขามกับหมานี่ หมาล้วนๆเนี่ย หมาเต็มพิกัด ของขวัญมันแดดนะลูก หนูเล็งพิกัดผิด เมื่อกี้แดดยังไม่มา หนูมานอนตรงนี้ ปรากฏว่าแดดมันออกนะคะ นี่คือวันที่ทุกคนเข้ามาอยู่ในบ้านนะทุกคนนะ ยังไม่ได้ออกไปข้างนอก แต่ว่าเดี๋ยวสักพักเขาก็จะออกข้างนอกก็แหละ เพราะว่าเขาต้องออกไปหากินข้างนอกบ้าง อ่ะ โอเคนะคะทุกคนนะ สำหรับคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ของวันสายๆแบบนี้แดดอ่อนๆนะคะ ครูรุ่งจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ